สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศีมีนนะคะลัคนามีน ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมถึงวันที่ สิบห้า เมษายน ความรักชาวราศีมีนนะคะ เดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างไรบ้าง การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อย่างไรก็พิจารณาในการรับชม ว้าว ใบแรกก็สวยเลยนะคะ ชาวมีนเนาะ ไพ่เดอะซันนะคะ ว้าว ใบที่สองตามมา สามถ้วยค่ะ ห้าเหรียญ สิบไม้เท้า ราชินีเหรียญ ชาริออต เดอะเวอร์ แปดดาบ สิบเหรียญ The Lover The Love เนาะ The Lover เนาะ Hangman ไพ่ Hermit ราชาดาบ ชาวมีน ความรักตุลาเป็นอย่างไรบ้าง เออ ขออภัยค่ะ พฤศจิกาเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ The Sun เป็นไพ่เมนหลัก ไพ่ The Sun เป็นไพ่เมนหลักนะคะ มันเหมือน อ่า ไพ่ The Sun เป็นไพ่เมนหลัก เป็นไพ่สามถ้วยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่แปดดาบล้อมตัว ความสัมพันธ์ของมีนรู้สึกกดดันอยู่นะ มีอะไรที่รู้สึกว่าตึงอยู่นะคะ แต่ว่าคุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ The Sun คุณตั้งความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีมากๆ สามถ้วยคือความสำเร็จ คุณมั่นใจในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆ ชาวมีน อ่า คือเราไปคาดหวังน่ะนะคะ สถานะไม่ชัดเจน สถานะคนกำลังคบคุยอยู่นะคะ หรือว่าสถานะคบกันมานานแล้ว คุณรู้สึกมีพลังงานที่สูงมาก คุณให้ความรักความไว้ใจและเป้าหมายของคุณเหมือนกับคุณเจอคนที่ใช่ เจอคนที่คุณรักนะคะ ถูกใจมากๆ แต่ไพ่ห้าเหรียญเนี่ย เรานะคะ เราอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดไปเองหรือเปล่า เราเป็นฝ่ายที่คิดไปเองหรือเปล่า หรือที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของเราค่อนข้างจะเหนื่อยล้า ค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้านะคะ <coughs> ต่อสู้ ต่อสู้กับปัญหามากมาย ต่อสู้กับปัญหามากมาย ต่อสู้กับปัญหาบางท่านอาจจะอยู่ไกล นะคะ ต่างแดน ต่างถิ่น ต่างจังหวัด <coughs> ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ระยะห่างไกลก็ได้ ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นเป็นปัญหาอุปสรรค แต่ความรักของคุณนั้นเต็มเปี่ยม ความรักของคุณมั่นคง อาจจะฟันฝ่าด้วยกันก็ได้นะคะ ฟันฝ่ามาด้วยกันกับพยายามรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ ราชินีเหรียญพร้อมกับแปดไม้เท้าคบกันมานานสิบไม้เท้า คุณพยายามที่จะต้อง อดทนนะคะ พยายามที่ต่อสู้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ อดทนฟันฝ่ากับปัญหาอุปสรรคคุณไม่สามารถละหรือวางลงได้ คุณยังรักษาไว้ คุณยังมีกำลังใจ ราชินีเหรียญ คุณยังมีกำลังใจ คุณยังทนุถนอมความรักของคุณไว้อย่างดีเลยนะคะ ชาวมีน คุณให้กำลังใจตัวเอง คุณมองโลกในทางที่ดีขึ้น คุณพยายามมองในสิ่งที่มัน เป็น กำลังใจ เป็นพลังงานที่ดี เป็นบวกสำหรับคุณเพื่อที่จะรักษาความรักของคุณเอาไว้ ถึงแม้ว่าพลังงานของคุณนั้นรอบตัวจะเจอปัญหาอุปสรรค หรือต่อสู้ด้วยกันมา ที่หนักนะ อาจจะไกล อาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวเขา ครอบครัวเราด้วย นะ แต่คุณก็ยังรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ คุณยังรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ ราชาดาบใต้สำรับ ไพ่สามไม้เท้าบอกว่า The Lover Hangman และ Hermit เป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะช้ากับความรัก เป็นพลังงานที่ช้านะคะ เป็นพลังงานที่ช้ากับความรัก คุณพยายามไต่ตองความรักครั้งนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ มิถุนเข้ามาเกี่ยวข้อง กรกฎเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คุณกำลังพิจารณา เอ่อ คุณกำลังพิจารณา แต่คุณก็ไม่สามารถทำอะไรได้ อาจจะเป็นเพราะความห่างไกลนี่แหละนะคะ อาจจะเป็นเพราะความห่างไกล อ่า หรือ หรือบางท่านชาวมีนที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้ ชาวมีนที่ก่อนหน้านี้มีปัญหาหรือโดนบล็อกกันไป ก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาได้เหมือนกัน เพราะว่าไพ่ Chariot การเดินทางและสิบเหรียญแล้วก็ The World เรื่องราวที่มันจบไปแล้วอาจสามารถสามารถกลับมาคืนดี หรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งอาจจะยังรอการกลับมาของใครสักคนหนึ่งนะคะ ของเขาคนนั้นนะ คุณยังรอความหวัง The Sun สามถ้วยคือข่าวดีนะคะ คือข่าวดีของคนที่รอคอยก็ได้ คุณยังรักเดียวใจเดียว คุณยังรอความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถึงแม้ปัญหาอุปสรรคมากมาย เขาบล็อกคุณไป เขาบล็อกไลน์ บล็อกอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณยังห่วงรอและรอเขาอยู่ นะคะ แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมานะ สิบเหรียญด้วย The Sun สามถ้วยด้วย มีการขอคืนดีสำหรับชาวมีนที่ก่อนหน้านี้มีปัญหา แต่สำหรับบางท่านที่ความรักห่างไกลกัน ก็ปัญหาอุปสรรคของคุณ คุณฟันฝ่าสู้มาด้วยกัน แล้วอีกกรณีสำหรับชาวมีนที่กำลังอยู่ในช่วงของ อ่า ความรักแทรกรักซ้อน ขอขอพูดอนุญาตเป็นตัวเลือกแล้วกัน นะคะ <coughs> ชาวมีนบางท่านอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งสำหรับคนโสด อาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่ง ตอนนี้คุณอาจจะโสดก็ได้เป็น Hermit แล้วมีไพ่ The Lovers ตรงนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ คนหนึ่งก็เป็น Chariot คนหนึ่งก็เป็นราชาดาบ หรือ เออคุณกำลังกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ Chariot อาจจะเป็นทั้งสองคนหรือหญิงหรือชายนะคะ หญิงหรือชายค่อนข้างจะ มีตำแหน่งหน้าที่หรือแต่ละคนค่อนข้างจะมีออร่า มีความหนักแน่นทั้งคู่เลย คุณรู้สึกว่าเขามาแปลกมาใหม่ ทั้งสองคนจะเป็นลักษณะที่ตรงๆ หรือมีความจริงใจทั้งคู่ก็ได้นะคะ ชาวมีนอาจจะมีความรักเข้ามาหนึ่งสำหรับคนโสด หรือกำลังอยู่ในการตัดสินใจเลือก คุณไม่สามารถเลือกได้นะคะ อันนี้คือคนโสดนะ อืมสำหรับคนที่เป็นคู่เนาะที่มีปัญหาก็มีเกณฑ์ว่าเอ่อทุกอย่างมันจะดีขึ้น เพราะมี The Sun หรือสามถ้วยอยู่แล้วนะคะ ก็ตามที่แม่หมอได้พูดมาเนาะ <coughs> นึกอะไรได้ก็พูดนะคะ นึกอะไรได้ก็พูดเนาะเออบางครั้งมันอาจจะไม่ครบไม่ไม่ครอบนะคะ ทั้งหมดได้ทุกคน แต่ก็พยายามพูดในสิ่งที่ จิตจิตของแม่หมอออกมาเนาะ โอเค อันนี้คือไพ่โดยรวมนะคะ แต่ถามว่าการรอคอยมีการถามถึงการรอคอยก็มีเกณฑ์กลับมา แฟนเก่าก็มีเกณฑ์กลับมา แล้วก็ คนที่มี เข้ามามากกว่าหนึ่งก็ยังไม่สามารถเลือกใครได้ นะคะ <coughs> บางท่านอาจจะโดนบล็อกไปก็ นะยังคิดถึงเขาอยู่นะคะ ก็อาจจะมีข่าว คราวเขาบ้างเขาบ้างนะ เอาละค่ะ เราไปดูชุดที่สอง แม่หมอจะอ่านไม่ละเอียดเท่าไหร่ อันนี้เป็นการโดยรวมนะคะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมนะ อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ อันไหนตรงก็ไว้เป็นแนวทาง อันไหนไม่ใช่เราก็ปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางนะ ปล่อยพลังงานไว้นะคะ <coughs> อย่าเก็บไปนะ เอาละ เราไปดูชุดที่สองกัน ชุดที่สองค่ะ <coughs> เป็นการอ่านใจเขาใจเรา ใจเขาใจเรา <coughs> ไพ่ชุด นี่เนาะ ไปสำหรับเดอะสตาร์ <coughs> แม่หมอเหมือนเดิมนะคะ ด้านล่างเป็นชาวราศีมีน ด้านบนเป็นเขาคนนั้นที่มีนกำลังคิดถึงอยู่ เรื่องราวอาจจะสลับกัน อาจจะเป็นสถานะโสดคนแค่แค่คนคุยนะคะ หรือเออคนกำลังคบคุยอยู่ หรือว่าสถานะไม่ชัดเจน หรือคบกันอยู่ตอนนี้ เรื่องราวอาจจะเออบางท่านคบกันอยู่ แล้วอาจจะกำลังต้องการรู้ว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไรใจสถานะพลังงานตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรื่องราวอาจจะสลับกันนะ ด้านล่างค่ะ เรามาดูหน้าไพ่ ด้านล่าง ของชาวมีนมีไพ่สิบดาบราชาเหรียญ <coughs> ราชินีเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่สองถ้วย <coughs> ไพ่เฮออ่า Hierophant Hierophant The Moon ความรักชาวมีนมีไพ่สิบดาบ ราชาเหรียญ <coughs> ตอนนี้ความสัมพันธ์นี้เหมือนคุณเสียใจไหม แล้วคุณกำลังรักษาหัวใจตัวเองอยู่ไหม คุณจริงจังจริงใจกับเขามากไปหรือเปล่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อาจจะต้องการเอาชนะไหม อ่ะ อันนี้คือตัวเรา พลังงานรู้สึกว่าต้องประนีประนอม ต้องหันหน้ามาคุยกัน นะ ถ้าหากชาวมีนกำลังมีปัญหาตอนนี้ คุณสิบดาบ คุณจริงจังจริงใจกับเขา มากไป อ่ะ เราไปดูไพ่เขา ไพ่ของเขาก็เป็นไพ่ล้อมด้วย แปดดาบ สามเหรียญ เขาราชินีไม้เท้า แฮงแมน ราชินีไม้เท้าแฮงแมน ห้าเหรียญ ราชาเหรียญ <coughs> พลังงานของมีนอาจจะคนที่คุณคบคุยด้วยตอนนี้นะคะ เขาคิดอย่างไรเราคิดอย่างไร พลังงานนั้นเหมือนเขาพยายามที่จะ <coughs> ตามคุณอยู่อยากคุยกับคุณอยู่เช่นกัน ชาวมีนก็รู้สึกว่าคุณกำลังพยายามประนีประนอม อืม ชาวมีนอาจจะมีเสน่ห์นะ ช่วงนี้นะคะ มีอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนเข้ามาคุยด้วย แล้วก็เลือกใครไม่ค่อยจะได้นะ หรือเรื่องราวเก่าๆคลาคาซังเรื่องคนใหม่ก็กำลังจะเข้ามาก็ได้ ตอนนี้พลังงานของ คนที่คุณกำลังคุยด้วยอ่ะ หรือคนที่คุณคิดถึงนะคะ เขาก็มีกับแปดดาบ เราก็มีสิบดาบ คุณกำลังเจอปัญหาคับขันอะไรบางอย่าง เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือคนที่ คนที่คุณคบอยู่ตอนนี้หรือคุยอยู่อาจจะเป็น คนที่กำลังพยายามตามคุณอยู่ อ่า แล้วก็มันเหมือนคาราคาซังอะ เหมือน อ่ะ ถ้าเอาตรง เอาตรงๆเลยสำหรับชาวมีนบางท่านอาจจะมีคนใหม่เข้ามาหรือคุณกำลังคบ คุณไปเจอคนที่จริงใจ คุณไปเจอคนที่จริงใจคนใหม่แล้ว คนเก่าก็คาราคาซัง เขาก็ยังไม่สามารถเลิกกับคุณได้ เขากำลังพยายามเข้าหาคุณ คุณกำลังพยายามตัดสินใจอยู่ก็ได้ แต่คุณก็พยายามที่จะประนีประนอมเป็นไพ่พระ แต่เขาก็พยายามที่จะเข้ามาหาคุณ ดังนั้นเรื่องราวน่าจะเป็นรักแรกรักซ้อนสามเหรียญ เข้ามาด้วย ต่างคนต่างหาทางออกให้กันและกันตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่อง เรื่อง เรื่องสามเศร้าเนาะ เมื่อก่อนแม่ แม่หมอไม่ค่อยได้อ่านเรื่องสามเศร้า แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าพลังงานมันซ้อนนะคะ บางทีหาทางออกไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ ขอไพ่แนะนำความสัมพันธ์นี้ค่ะ ขอไพ่แนะนำความสัมพันธ์นี้หน่อย หกเหรียญ หกเหรียญนะคะ แล้วก็เด็กถือดาบ เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญ อัศวินดาบ เนี่ยมันมีเรื่องราวที่อาจจะคลาคาซัง หรือว่ามีเรื่องกังวลใจ หรือคนเก่าทำให้คุณเสียใจ มีปัญหากันก่อนหน้านี้ต่อสู้ด้วยกันมา เนาะ คำตอบนะคะ เจ็ดไม้เท้า คำตอบความรักเนี่ย มันเป็น The Lover นะคะ บางครั้งอาจจะความรักที่ล่อแหลม ที่สับสน หาทางออกไม่ได้ สิบเหรียญ เอ่อ แปดเหรียญ เนี่ย ต้องการหาการตัดสินใจ ต้องการตัดสินใจ แต่ก็นิ่งพักหายกันไป หรือเป็นเรื่องของครอบครัวเก่า อืม ชาวมีนบางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวคาราคาซัง เรื่องราวเก่าๆ ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ คนเก่าก็เลิกไป คนใหม่ก็กำลังจะมา แต่ก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจน นะคะ ตอนนี้ไพ่ The Empress หมูแม่หมอเปิดเยอะ <coughs> ขออีกใบค่ะ นี่แหละ คำตอบก็คือ Empress พร้อมกับหนึ่ง พร้อมกับ The Sun ความสัมพันธ์นี้อ่าถ้าเป็นชาวมีนที่ รักแสกรักซ้อน รักเก่าก็เลิกไป รักใหม่ก็เข้ามาเนี่ย คุณกำลังจะแก้ปัญหานะคะ และอาจจะเป็นพันธะพันผูก พันธะพันผูกเรื่องของการรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็กำลังหาวิธีแก้ไข อืม กำลังหาวิธีแก้ไข ทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปเอง นะคะ ก็จะคลี่คลายไปเอง เพียงแต่ว่าอยู่ที่การตัดสินใจของชาวมีนนะ ถ้าหากคุณเจอปัญหา แบบนี้นะคะ ทุกอย่างก็จะตัดสินใจให้ถูกต้องที่สุดดีที่สุด แล้วมันจะแก้ปัญหาได้ ขอให้จิตใจของคุณเข้มแข็งนะคะ สำหรับชาวมีนที่กำลังเจอแบบนี้เนาะ สี่ดาบบางทีบางท่านอาจจะมีความทุกข์ใจอยู่ในหัวใจ เล่าให้ใครฟังก็ไม่ได้อย่างเงี้ย ก็เก็บไว้ในใจตรงนี้ อืม เดี๋ยวทุกอย่างจะคลี่คลายเอง เพียงแต่ว่าขอให้คุณอยู่กับความเป็นจริง และความถูกต้อง ทุกอย่างจะเป็นประตูให้กับ ชาวมีนนะคะ ที่เจอเหตุการณ์แบบนี้แม่หมอขอเป็นกำลังใจช่วยนะคะ ขอให้ท่านฟันฝ่าปัญหาอุปสรรค และก็ยุติธรรมและคุณธรรมจงอยู่กับคุณ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอมาโดยตลอด ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะ ท่านไหนต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แม่หมอแปะไว้แล้วนะคะ วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อน ขอบคุณค่ะ